สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกมเป็นเท,ท็ดอัต a ม e เอเลีเกมเก่าเอาจริงมันไม่ฉับซีแต่ว่านั่นแหละไปว้าควบคุมยากนะเนี่ยอ่าเรียบร้อยอืม อ่าฮะยกอ้ากลุกน่องอื้ฮะอ๋อผมรู้นะมันเล่นยังไงแต่ก่อนผมเคยเล่น Uh, ไปกันต่อมันยังอ่ะอ๋อ 哪位？Ah, Yeah. มันมาคุ้คุมยากจังเลยแปลกๆอ้าวได้เวลาอัติเมตยิงมันกับซอแล้วสินะอ้าว,าวก็มาสิครับเหมือนกลัว บปางป้างเออเออ bằng bằng một lẽ Yeah เร็วเร็วรีบไปรีบไปต้องรีบหนนะึ Bonus cash And you don't even have to worry about paying for the damage. So well, just go for it. You're not paying to fit through there, man. Try using a smaller form. I'm going to

เปล่าเนี่นแหละมาละ Bye. Yep. just before they strike. Keep an eye on the indicator, and the timer's just right. Yeah. Hey. Hello? Oh. ด้านล่างโชว์เฮ้ยข้างหน้ามีจุดเซฟ อ้าวของปอมเย่แล้วไม่เป็นไรกดเซฟ่ะกดเซฟเอาไว้ก่อนนะครับผมคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะเดินจุดเซฟแล้วเราก็ไปละบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย